อ่ะค่ะวาเลนไทน์
วาเลนไทน์วาเลนไทน์
first วาเลนไทน์ค่ะ
เปิดวาเลนไทน์ค่ะ
ค่ะ
เป็นไงคะ
ไหนรูปคู่ล่ะคะ
ทุกคนรอลุ้นมากเลยนะคะ
ทุกคนรอรูปคู่กันตลอดเลย
โอ้โห อย่ากดดันดิ
เออมีไหมมีไหมมีถ่ายไว้บ้างไหม
มีถ่ายไว้แต่ไม่ลง
มีถ่ายไว้ค่ะ แต่ก็แบบ
ไม่ลงดีกว่าเนี่ยหรอ
ไม่ได้ลง ถ้าลงก็เห็นแล้วอ่ะ
ตก ตกลงไม่กล้าลงหรือว่าตกลงกันว่าเอออย่าเพิ่งลงกัน
เห็น
ก็ ถ้ารูปมันสวยอ่ะก็ลง
อ้าว
เออเอาว่ามันไม่สวยเหรอ
อ้าว
ไม่เพราะว่ารูปสี่คนที่ลงกับพี่นิวมันไดคัทไม่ได้
แต่ ปะโถ
เออ
ไม่ก็นั่นแหละ
อืม
ไว้เขาลงค่อยลงก็ได้
อ๋อ
แต่มันเลยวาเลนไทน์แล้วนะ
อ๋อรอเขาเปิด
วันอื่นก็ลงได้ ไม่ต้องวาเลนไทน์
อ๋อ
เพราะทุกวันเป็นวันแห่งความรัก
ก็ได้ ครับ
เออ
แต่วาเลนไทน์ปีแรกของเราเป็นไงคะสำหรับกับพี่อะไร
มีอะไรเซอร์ไพรส์กันบ้าง
ก็มีให้ดอกไม้กันค่ะ ตามประเพณีแหละ
แบบนี้
ทำไมตอนนั้น
ประเพณีใช่ไหม
เป็นทานตะวันดอกนั้นใช่ไหม
เออมันเป็น คือจริงๆ ดอกอันเนี้ยมันคือโบเคยเปิดดูใน Instagram ค่ะ
อืม
แล้วก็บอกว่าเออทำไมในไทยถึงแบบ ไม่มีใครจัดดอกไม้แบบ feeling นี้บ้าง ก็ยื่นให้พี่เล็กดูอะไรเงี้ย
อืม
นานยัง
ก็สักพักแล้วนะคะ สักพักใหญ่ๆเลย คือเราไม่ได้คิดว่าเขาจะให้เพราะเขาเคยบอกว่าไม่อยากให้มันเปลืองตังค์ เราก็เลยไม่ได้คาดหวังว่าจะได้ แล้วก็เลยแบบ เออให้ดอกไม้พี่เล็กไปดอกนึงอะไรเงี้ยเขาก็หยิบขึ้นมาให้ดู
แต่โบรู้ไหมว่าเขาโดนกดดันมารอบข้างว่าวาเลนไทน์นี้ต้องยิ่งใหญ่เพราะเขาไปออกรายการก็โดนกดดันมาเหมือนกัน
แต่
อย่ายิ่งใหญ่เลยเดี๋ยวแบบไปนานๆเดี๋ยวมันแผ่ว
เอออ่ะไม่อะแล้วคือไอ้ที่บอกว่าไม่ยิ่งใหญ่นี่คือประมาณไหน
แค่นี้เองค่ะ
อืม
แต่ถือว่าประทับ
ตามรูปที่ลง
เดี๋ยวนะ วาเลนไทน์อเล็กแค่นี้เหรอ
แรก
ก็แค่นี้
ปีแรกไง
ปีแรกเอาอะไรเยอะ
เออ
เดี๋ยวปีหน้าแผ่วมันแบบ
แปลว่าปีหน้าเราคาดหวังเลยว่าจะต้องมากกว่านี้
มองไม่ได้
ไม่ได้คาดหวังไม่ได้คาดหวัง
แต่ถือว่าแบบว่าประทับใจไหมคะด้วยความแบบเขาใส่ใจในรายละเอียดที่แบบว่าเราก็คุยกันนาน
ยังจำได้อะไรอย่างเงี้ย
เซอร์ไพรส์ตรงนี้ค่ะ ไม่ได้เซอร์ไพรส์เรื่องดอกไม้อะไรเลยเซอร์ไพรส์แค่ว่า
อ่า
ทำไมจำได้อะ
เออ
แล้วคือไม่ได้ยื่นให้ดูแบบนานด้วยนะ
อ่า
ยื่นให้ดูแค่นั้นเอ้ยพี่นี้แบบดีอะไรเงี้ย
ก็เขาใส่
แค่ยื่นให้ดูไม่ได้แคปส่งให้
มันน่ากลัวนะพี่
อืม
ตรงที่แบบยื่นให้ดูแป๊บเดียวแล้วจำได้อะ
ก็เขาใส่ใจหรือเปล่า
เขาใส่ใจ
ไม่รู้ว่ายืนนั่งมองตั้งแต่เมื่อไหร่
เออ
แต่เราดูระแวง
ระแวงอยู่เพราะว่าจังหวะเลื่อน
เราดูระแวงว่ารูปต่อไป
IG แล้วแบบ
ไปเจออะไร
เอ๊ะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพอเขาให้มาแล้วเราพูดกับเขาว่ายังไง
ก็บอกประมาณนี้แหละค่ะว่าแบบพี่
อ๋อจำได้ไง
จำได้ไงอะแบบทำไมจำไวจังอะไรเงี้ยแบบ
เลยประทับใจเป็นพิเศษ
พี่นั่งมองอย่างนี้เลย
อ่า
อย่างนี้เลย
เอาจริงๆที่ไม่ลงรูปคู่มันเป็นด้วยกระแสดราม่าช่วงก่อนหน้านี้ไหม2-3 วันที่แล้ว
อะไรดราม่าเนี่ย
คือ
ที่มีคนไปคอมเมนต์ว่าไม่ได้มีคนชอบคู่เรา
คอม
ว่าง คนนั้นอะว่าง
อืม
หนูไม่ต้องแทบไม่ต้องทำอะไรเลยอะคนเข้ามาพิมพ์เต็มเลยอะ
ได้เห็นไหมโบ
อืม
แต่เราก็
ได้เห็นข้อความไหม
เห็นเห็นแต่เขาก็แบบเขาก็เป็นคนใจดีคนนึงแหละอยากให้เราแบบ
ค่ะ
อืม
ตอนที่เห็นข้อความความรู้สึกแรกรู้สึกไงเพราะเขาก็ไม่ได้พิมพ์สั้นเนาะ
เออยาว
ก็ยาวอยู่
อ่านจบไหม
อยู่มีตะกะ
มือผมสั่นแล้ว
เออ
ก็อยากให้เขาเข้าใจแหละว่ามันก็คือก็ถูกต้องตามที่เขาบอกนะว่ามันมีคนรักก็มีคนเกลียด
อืม
แต่อย่างหนึ่งคือการคอมเมนต์กันน่ะ มันเป็นสิทธิ์ของทุกคนที่จะได้คอมเมนต์แล้วก็รู้สึกว่า ก่อนหน้านี้เป็นเพื่อนกันก็คอมเมนต์
อืม
ถ้าเราไปคอมเมนต์เพื่อนไม่มาพิมพ์ด่าเราล่ะ
อืม
ใช่ไหมมันเป็นแบบ มันย้อนแย้งกันหลายๆอย่างอะไรเงี้ยแต่ก็เข้าใจเขานะที่เขาแบบเป็นห่วง
อืม
แต่ก็ไม่ได้เป็นเหตุผลที่ทำให้เราไม่กล้าลงรูปคู่วาเลนไทน์ใช่ไหม
ไม่ลงรูปคู่ตั้งแต่แรกอยู่แล้วค่ะเพราะว่าไม่ได้แบบอยากให้คนมาโฟกัสว่าที่เรามีงานทำในทุกวันนี้เพราะว่าคนนี้อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเราทำงานตรงนี้ด้วยตัวเองดีกว่าอะไรเงี้ย
อืม
จริงๆโบคิดเหมือนพี่อเล็กไหมเพราะพี่อเล็กเขาพะวงเรื่องนี้มาก
ใช่ใช่หนูรู้สึกว่าคุยกันแล้วรู้สึกว่าก็คิดเหมือนกันนี่ก็เลยรู้สึกว่า ทางก็ตามนั้น
อืม
ถ้ามีรูปที่มันแบบ จึ้งๆอ่ะลงแน่นอน
มี IG รับกันไหมไว้ลงคู่
ไม่มี ไม่มีลืมรหัส
ลืมรหัส
หรือ
อย่าไม่ขนาด
มี รหัส
IG ตัวเองอ่ะทุกวันนี้ยังให้น้องทำให้อยู่เลยว่าแบบกู้รหัสยังไง
เออ
ก็
หรือว่า
เออแต่อย่าง
เลยแบบไม่ค่อย
รู้รหัส
ความคิดเห็นของคนอื่นอ่ะมันมีผลกระทบต่อความสัมพันธ์ของเราไหมอืม
แค่จำ password จะยากเลย
ไม่มีหรอก
อืม
มันก็ไม่มีใคร อะไรขนาดนั้นหรือเปล่าใช่ไหม
มันไม่บั่นทอนเลย
ไม่หนูรู้สึกว่าที่เราทำมันก็โอเคแล้วอ่ะมันก็ถูกต้องอ่ะมันไม่ได้ผิดอะไรเราไม่ได้แบบว่าไปแย่งใครมาหรืออะไรยังไง
แต่ในมุมมองในมุมกลับหลายคนก็เชียร์อยากเห็นเราหรือว่าสักที่หก
เออเพราะว่าแบบเป็นคู่ที่รอคอย
เดี๋ยวก็เห็น
หรือว่ารอพี่เล็กเขาเปิดก่อนให้เขาลงก่อนดีกว่า
เดี๋ยวก็เห็น อาจจะลงพร้อมกันก็ได้
เออนัดวันนัดวัน
นัดกัน
อย่างเวลาที่
ดูเลิก
เริ่มเลย
โอ้ยเหี้ยวันมาฆะเลยมึง
เลิกเลย
วันมาคะวันดี
วันพระเหรอ
วันดี
เออวันพระ
เออวันมาฆะ
สาธุบุญ
พรุ่งนี้ไหมวันหวยออก
เออไม่มีใครกล้าด่าวันพระไง
หวยออก โอ้โหแต่ละคน วันดีๆทั้งนั้น
อย่างเวลาที่แบบเวลาลงรูปหรือมีภาพอะไรด้วยกันมีการคุยกันไหม
รูปเหรอคะ
หรือ
ส่วนใหญ่จะแบบคุยเรื่องแคปชั่นมากกว่า คิดไม่ออก
ถ้า
ช่วยกันคิดหน่อย
ลงมาแล้วจะหมื่นกว่ารูปแล้วแคปชั่นจะเหมือนเดิมได้ไหมอะไรเงี้ย
อ่า
อีโมจิเข้าไว้
อีโมจิ
อีโมจิเข้าไว้อะ
แต่ก็เคย
แล้วถ้ารูปคู่เนี่ยจะเป็นแคปชั่นทำนองไหนคะ
ไม่รู้เป็นเรื่องของอนาคต
เพราะขนาดรูปธรรมดาแคปชั่นคุณก็ไม่ธรรมดาไง
ตอบเป็นดาราเชียร์ เป็นดาราเชียร์
คิดแล้วคิดอีกบางทีเปิดเว็บเลยนะแบบ แคปชั่นเกี่ยวกับท้องฟ้า
แคปชั่นเสี่ยว
เออ
อะไรแคปชั่นกวนๆอะไรเงี้ย
อันนี้จริงเหรอโบ
จริง
โบจริงจังนะ
จริงจังเราจริงจังมากกับทุกเรื่อง
แต่รูปเราสวยทุกรูปเลยนะ
ขอบคุณครับ
เพราะพี่อะไรถ่ายให้ปะ
เพราะอะไร
เพราะเหมยตู
ทำไมตู
เพราะมีการตุ้มใช่ไหมคะ
บอกอะไรนะ
ทำไมตู
เรา
อ่ะ
ทีมเดียวกัน
ใช
หยุดเลยหยุด่เลย
แล้วคู่
ดูหน้าผู้จัดการด้วย
ดูนั่นดูหน้าผู้จัดการด้วยนุ่น
เรานี่
ดูหน้าผู้จัดการด้วย
คู่เราจะไม่ไปเที่ยวที่อื่นนอกจากทะเลบ้างเหรอ
ผู้รักภาคพื้นทะเลเรารู้สึกไงคำนี้
ไม่เหมือนจังหวะช่วงนี้ค่ะทะเลไปบ่อยเหมือนมันมีอะไรให้ไปอะงานแต่งเพื่อนพี่งานแต่งเพื่อนพี่เล็กงานแต่งคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ย
เออ
ช่วงนี้ตัดทะเลกันเยอะมาก
เออ
ไปครบทุกทะเลยัง
ส่วนใหญ่ไปทะเลเดียวเลย เจาะจงทะเลเดียวเลยอยากไปทะเลใต้บ้างเนี่ย
เป็นไงคะแบบ
เออ
อย่างพี่เล็กควงไปแบบงานแต่งพี่นิวเป็นไงคะแบบ
ก็ไม่ได้ควงนะคะแบบต่างคนต่างเดินต่างคนต่างเดิน
เดินจับมือกันไป
อืมดีอะมึงอะคำถามชี้นำ
เพราะว่านั่นคือเขาแบบ
อุ้ยถามผิดหรอถาม
ฮะ
นั่งรถไปพร้อมกันแล้วกัน
ผิด
อุ้ย4-5 คนน่ะนั่งอยู่ในรถ
เออ
ก็ไม่ได้นั่งรถไปสองคนเนี่ย
อ่ะงี้
นั่งรถตู้เหรอคะ
เราไปกับเขาอ่ะเราไปกับเขาอ่ะ
ไอ้จริงไม่มี moment ไม่มี moment แบบ คู่เลยทุกอย่างคือจะมีเพื่อนมาทุกอย่างทุกครั้ง
อะไรวะ
แต่คนก็จะแซวไงว่าเออพอถ่ายรูปสี่คนเนาะมันก็ดูเป็นเออจะเป็นโบไหมเออ
ได้คัดไม่ได้
อ๋อรับดอกไม้ไม่ได้จ้ะ
ไม่เกี่ยว
เอ้าจริงเหรอ
ยังไม่ได้ถามด้วย เราชี้นำนะ
ไม่ก็การจะเป็นคู่ต่อไปอ่ะมันก็ต้องเป็นแบบคนที่รับดอกไม้ได้ในงาน
เฮ้ยไม่
ไม่เกี่ยว
นั้นไง
เกี่ยว
ยังไม่ได้ถามด้วยคำถามนี้
เออ
ตอบให้ก่อนไงก็รับไม่ได้จริงๆรับไม่
คาดหวังหรือเปล่า
แสดงว่าโบ
ได้จริงๆ
ไป
ก็ยิงข้างหน้าเลย
แย่งไหม
เพียงแค่เอื้อมมือ
เธอมีภาษีกว่าใครเพื่อนว่าเธอสูงยังไม่ได้อีกเหรอ
เออ
ไม่ได้เพราะเขาโยนมาให้พี่คนหนึ่งเลย
เอาเขามีหมายฟ้องมาแล้ว
มีแล้วมีแล้ว
ถามถึงพี่อ
แต่อย่างกับความสัมพันธ์กับพี่อเล็ก4-5 เดือนที่ผ่านมาเงี้ยมันเป็นไงมันพัฒนาขึ้น
เขาน่ารักยังไงบ้างคะ
มันก็มีทั้งดีแล้วก็
ดีกัน
ดีกลางๆแล้วก็ตีกันบ้างแต่ส่วนใหญ่ตี
ทำไมอ่ะ
เถียงกันเรื่องอะไรของกินร้านไหนดี
ไม่ถูกใจสิ่งใด
ก็ประมาณนั้นแหละค่ะแบบบางทีคิดไม่ออก
เรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ย
เขาก็จะแบบว่ากินอันนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยหนูก็แล้วแต่แล้วแต่ได้เลย
แต่เขาตามใจเรานะ
อืม นิดหน่อยค่ะ
แต่ว่าถ้าเวลาแบบตีกันแล้วใครยอมอ่ะมีใครยอม
ไม่มีใครยอมค่ะ
อ๋อเหรอ
ทุกอย่างเริ่มจากไฟและน้ำมัน
เออ
โอ้โห
แล้วก็ฟู่อ่ะ
เขา
ลุก
วู้
ไม่เขามี
เพลิง
อ้าวแล้วดับยังไงอ่ะ
จริงๆแบบว่าดู
ดับด้วยคนนอก
อ๋อ
ไม่มีมุมละมุน
มีคน มาเบรกเงี้ยเหรอ
ดูเหมือนคู่เราแบบว่าแบบมันดูแบบมุ้งมิงอะไรเงี้ยแต่ไม่น่าแบบว่าจะมีความ
เออมุ้งมิงอ่ะ
มีมันก็มีทุกอย่างเลยพี่มันก็เป็นแบบ มันไม่ได้ feel แฟนจ๋าขนาดนั้นนะมันตอนนี้มันเริ่มสนิทกัน
เพื่อน
จนกลับไป moment นั้นไม่ทันแล้วอะไรเงี้ยมันสนิทกันมากๆแล้วอะไรเงี้ย
โมเมนต์อาทิตย์แรก
โอ้
ยังไง
โอ้โหไม่มีแล้ว
ไม่มี
ไม่ทันแล้ว
ต้องปรับจูนยังไงอะโบ
โอ้แทบจะไม่ต้องปรับ
เพราะดูนิสัยก็คือคล้ายกันมากเลยอะ
แทบจะไม่ต้องปรับอะไรเลยค่ะส่วนใหญ่ก็จะมีแต่คุยว่าแบบ คิดเหมือนกันไหมอะไรเงี้ยถ้าเหมือนกันก็ไป
แสดงว่าคุยกับพี่เล็กนี่มันมี feel แบบเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องเข้ามาด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะมันเจอกันบ่อยมากจนแบบ เจอกันบ่อยอ่ะจนไม่ต้องอะไรแบบไม่ต้องคิดอะไรมากแล้ว
หมายถึงการเรียกแฟนแล้วเนาะ
ยัง ไม่ได้กักด้วยนะ
แต่ทำไมล่ะ
รอผู้ชายขอ
ยังไม่ขอ
อ่ะกดดัน
เรารอเขาขออยู่
เป็นขั้นเป็นตอน
กดดันเลยอ่ะกดดันกดดัน
อ่ะบอกไหมบอกไหมบอกไป
ไม่กดดันเราไม่รีบเราคุยกันแล้วอ่ะไม่ต้องรีบขอความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่อยๆ
อ่า
มันยัง
เป็นค่อยๆไปได้ไหมอะไรเงี้ย
มีจุดนี้ที่คิดเหมือนกัน
โบรู้สึกยังไงโบรู้สึกไงบ้างเวลาเขาออกรายการแล้วเขาชอบเขินๆหรือว่าเวลาให้สัมภาษณ์เขาจะเขินเรื่องเรามาก
หนูนั่งดูหนูก็ยิ้มนะ
นี่
น่ารัก
สั้นๆจะได้ใจความว่ะ
คิดว่าเขาคลั่งรักไหมคะ
เออ
ผมก็ได้ฉายาไปแล้วว่าตรุษจีนเขาพูด
น่าจะพอๆกันแหละค่ะ
ไม่เขาบอกว่าเขาไม่อยากใช้คำว่า
ไอ้เต้า
เฮ้ย
บอกว่า
เฮ้ยเลย
บอกว่าเขาบอกเขาไม่อยากใช้คำว่าข้างรัก เขาบอก
แค่อยากอยู่กับคน
อยากอยู่กับคน
คนที่เราชอบแล้วเรา
ที่รัก
ใช่
อ่ะ เราบอกว่าเป็นคล้ายๆกันเราจะใช้โบใช้คำว่าคลั่งรักได้ไหมอ่ะ
เราอย่าเหมือนเขานะเดี๋ยวซ้ำ
เออเราต้อง create เว้ย
เปิดเว็บทำนะ
เปิดเว็บ
ไม่ทัน
Google
ไม่ทันมันต้องมาจากความรู้สึก
Google ทันไหม
อ๋อ คลั่งรักไหมอ๋อ เขาก็คงเป็นคนคลั่งรักคนนึงแหละค่ะถ้ารักมันดีมันก็ต้องคลั่งบ้างแหละ
อ่ะโอเค
อ่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
เว็บไหนวะ
ได้พาดหัวข่าว
พี่ให้ 10พี่ให้10อ่ะล่าสุดมีคนมาแข่งกับเราแล้วนะ
พีพี
ใคร
พีพี
เราดู MV ยัง
เขาบอกว่าเขากด unlike เธอตลอด
เออเขาบอกไอ้เต้าโบไอ้เต้าโบ
ได้เลยไอ้เต้าพี
ไม่ห่วงเนาะไม่ห่วงเนาะ
ไม่รู้ว่าแบบ ไม่รู้ว่าเราก็ตัวจริงอะเนาะ
เชียร์มวยไหม
เดี๋ยว เดี๋ยว
เสียงนักข่าวดังมาก
เดี๋ยวคือเอาโบจอหนึ่งแล้วอีกจอหนึ่งเป็น MV เลยนะ
ไม่ตอนพี
เออ
พีทำหน้าในรายการ
อย่างนี้เลย ไม่แต่พีพีกับโบรู้จักกันอยู่แล้ว
สนิทกันอยู่แล้ว
สนิทกันอยู่แล้วก็เป็นคนร่อยๆเหมือนกัน ก็เลยรู้สึกว่าไม่เป็นไรเต็มที่เลยอะไรอย่างเงี้ย
ได้เห็น MV เขาแล้วเป็นไงบ้างเห็นแล้วเป็นไงบ้าง
เห็นแล้วแบบ ร้องแบบ
โอ๊ตแม่เจ้า
มีคำนึงอะแต่พูดไม่ได้อะ แบบ
สุด
อือหืออย่างเงี้ยแบบอือหือ
โทรหาใครก่อนตอนเห็น MV โทรหา
พอเห็น
โทรหาพีพีหรือ
พีพีก่อนหรือ
MV
โทรหาเล็ก
อะไรก่อน
ไม่โทรหาใครเลยแล้วก็นั่งโอ้โห อะไรวะเนี่ย แต่ MV สวยมากนะ
ไม่รู้มาก่อนใช่ไหมว่าจะมีแบบซีนแบบนั้น
รู้ค่ะก็รู้แหละเพราะพี่พีบอกไว้แล้วว่าวัน MV อ่ะพี่เล็กอ่ะโดนหนูปุ้ยยำแน่
อ๋อ เขาขอหรือว่าเขาบอกเฉยๆ
ๆเขาบอกเขาไม่ได้ขอ
แจ้งเพื่อทราบ
ไม่เขาก็ทำเต็มที่แหละมันเป็นแบบด้วยภาพด้วยอะไรอ่ะคือมันสวยมากเลยนะน้องคือคนสวยอ่ะ
แล้วคุยกับพี่เล็กยังไงบ้างคะแบบออกมาแล้วแบบเรา
สวยอ่ะ
หรือมีแซวมะมีแซวมะ
คุยกับเขาไหม
หนูก็ เราไม่แซบเลย แซบสู้พีไม่ได้เลย เราต้องใส่บ้างนะเตี่ยวอ่ะ ต้องใส่อย่างนั้นใส่เสื้อเชิ้ตอะไรไม่เอา
แต่โอเค
โอเคแล้วเหรอคะ เมื่อยแล้วเหรอ
เจ้าภาพแบบเจ้าภาพโอเค
ใส่
จริงๆจริงๆพอเขาประกาศว่าเขาชอบพี่อเล็กมากเรารู้สึกยังไงบ้างเว้ยตอนที่เขาไปออกรายการน่ะ
เจ้าภาพโอเคแล้ว คือถ้าไม่โอเค
เขาก็บอกพี่เล็กหอมหน่อยพี่เล็กช่วยซอยหน่อย
ยอมเป็นอาหารให้อเล็ก
อ๋อเก่งเก่งเก่ง
ยังไง
หัวไวดีประทับใจ ดีแล้วที่เป็นน้องหนู
เออสั้นๆแต่ได้ใจความ
เออ
ดีแล้ว
โอเค
โอเค
แม่กำหมัดแล้วนะแบบ
แม่บอกว่า
ไอ้กลุ่มนี้นะไอ้กลุ่มนี้
แม่ทำหน้าหมดแล้วนะ
แม่โอเคไหมครับแม่
ไม่แม่